โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หมอดูมะตีตี้ ทายาทหมอดูอีทีทำนายประเทศไทยปี 2567 เผย 3 คำเตือน มหันตภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ หมอดูมะตีตี้ ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมาที่ความโด่งดังความแม่น ค่าดูหลักล้าน คนไทยไปหากันเยอะ เพราะทายแม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็น ซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้มาออกรายการดังที่ประเทศไทย นอกจากเรื่องราวหมอดูอีทีพี่สาวที่อยู่ด้วยกันมาตลอดกับพี่สาว 35 ปี หมอดูอีทีเสียชีวิตไป 6 ปีแต่ 2 ปีก่อนที่พี่สาวเสียชีวิต หมอดูมะตีตี้ก็ดูได้เหมือนหมอดูอีทีถ่ายทอดให้หมดแล้ว เวลาทำนายพี่สาวก็จะอยู่กับน้องสาว พี่สาวถึงจะทำนายได้ แต่ตอนนี้ก็เหมือนพี่สาวอยู่ด้วยตลอดเวลา เจ้าตัวสัมผัสได้ พี่สาวยังอยู่ด้วย พิสูจน์คำทำนายล่วงรู้ทุกอย่าง พิธีกรดังอย่างมดดำคชาภาและป้าตือที่มาร่วมรายการด้วย ก็เจอกับตัวเองมาแล้ว รู้ไปถึงคนขับรถ คนที่อยู่ด้วยตลอดเวลา เขียนชื่อให้ตรงๆ ซึ่งล่าสุดนั้นไฮโซหลุย นักธุรกิจหญิงตระกูลดัง เตชะอุบล นักลงทุนตลาดหุ้นไทย ก็มาออกรายการด้วย โดยเจอกับตัวหมอดูตาทิพย์ ถามแค่ว่าจะปิดดีลจบไหม หมอดูมะตีตี้บอกว่าจบ แถมเขียนชื่อให้ด้วยว่าจะจบกับใคร โดยป้าตือเล่าว่าตามไปดูได้เลขธนบัตรมาขออะไรให้ขอจากธนบัตรนี้ โทรหาหลุยกำลังจะปิดดีลก็พูดกับธนบัตรอยู่ที่ปาก ให้หลุยปิดดีลได้สมหวัง หลุยปิดดีลได้ตอนนั้นเลย เขาโทรมาปิดดีลพอดีเลย ป้าตือและหลุยยอมรับว่าตกใจ Amazing มาก บอกได้ทุกคนทุกอย่าง บอกความลับที่ทั้งคู่ไม่เคยบอกใคร เขาบอกได้หมด หมอดูมะตีตี้เผย รู้จากการได้ยิน เห็นรูปมีคนมากระซิบ หมอดูอีทีพี่สาวมาบอก พี่สาวยังมาหา โดยพระที่วัดที่ครอบครัวศรัทธา พบว่ามีพญานาคมาที่วัด ถามถึงรู้ว่าชื่อสุยสุยวิน หรือหมอดูอีทีไปเกิดเป็นพญานาค ชื่อนาคาปาริตะ วันหนึ่งสวดมนต์อยู่ พี่ก็มาอยู่ในร่างพญานาคให้รับทำงานต่อจากพี่สาว พร้อมทั้งทำนายปีหน้า 2567 ประเทศไทยว่าหลังเมษายนปีหน้าเศรษฐกิจทำมือพุ่งขึ้นเจริญรุ่งเรืองทุกคนแฮปปี้ 3-5 ปีแต่มีปัญหาต้องระวังคือ 1. เดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม ให้ระวังน้ำท่วม กรุงเทพ และทุกที่ 2 ใน 3 ของประเทศ 2. แผ่นดินไหว แรงสุด 5.8 ริกเตอร์ ทางใต้ของไทยอาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว 5.8 ริกเตอร์ กรุงเทพก็จะได้รับผลกระทบ 3. พายุรุนแรง ทั้ง3อย่างเกิดขึ้น น้ำท่วม แผ่นดินไหว และพายุ แต่ทุกคนมีความสุข เพราะเศรษฐกิจดี ให้ไปขอพรกับภูเขาทอง วัดสระเกศ หรือไปภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น จะป้องกัน3สิ่งนี้ให้พ้นภัย คนไทยรวมใจกันไปขอพรช่วงปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน ปีใหม่ฝรั่ง สิ่งที่พูดไปจะเบาลง สำหรับหมอดูอีทีหรือนางสวยสวยวิน หมอดูชื่อดังที่มีชื่อเสียงระดับโลกชาวเมียนมา ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย 58 ปี เมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2560 ภายในบ้านพักเมืองทิงอันจุน มยอเน นครย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ทั้งนี้แม้ร่างกายจะพิการ นิ้วมือเท้าหงิก และมีปัญหาทางการพูด รวมถึงรูปลักษณ์ภายนอก อันเป็นที่มาของชื่อ E.T. ตัวละครมนุษย์ต่างดาวจากภาพยนตร์ดัง แต่หมอดูผู้นี้ก็มีชื่อเสียงที่โด่งดัง อาจจะเรียกว่าเป็นพรสวรรค์หรืออะไรก็ตาม ด้วยที่เป็นโจทย์ค้านถึงคำทำนายที่ประหนึ่งอย่างรู้ ราวกับมีพรายกระซิบ ซึ่งส่งผลให้ผู้คนทั่วสารทิศเดินทางไปพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนไทย ซึ่งหมอดูผู้นี้เคยทำนายเกี่ยวกับการเมืองของไทยในหลายวาระเป็นที่กล่าวขานอย่างมาก โดยหมอดูอีทีมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องการทำนายทายทักแม่นยำ มีบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของไทยบินลัดฟ้าไปดูดวงด้วยเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนสถานะเป็นนักโทษหนีคดี ก็ได้เดินทางไปดูดวงกับหมอดูอีทีจากคำบอกเล่าของมะตีตี้ หรือนางสาวตีตีวิน น้องสาวซึ่งทำหน้าที่สื่อสารคำทำนายอันแม่นยำด้วยวิธีการอ่านปากของหมอดูอีที ซึ่งคำทำนายแม่นยำของหมอดูอีทีที่ได้รับการกล่าวขานเกี่ยวกับการเมืองไทยเป็นต้นว่าหมอดูอีทีเคยทำนายดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรก่อนเลือกตั้งปี 55 ครั้งหนึ่งจะมีอำนาจรุ่งเรืองเป็นใหญ่ในแผ่นดินแต่ฟ้าไม่ปราณีต้องจรลีไปต่างถิ่นต่างแดนพร้อมแนะให้แก้เคล็ดเสริมดวงเพราะถึงคราวเคราะห์ชะตาขาดให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อต่อดวงชะตาที่กำลังจะขาดให้กลับคืนมาเริ่มจากท่องบทสวดมนต์แล้วเดินบนรอบเจดีย์ชเวดากองไปทางซ้าย3รอบขวา3รอบจากนั้นก็ต้องไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ในถิ่นที่ธุรกันดารโดยต่อมาคุณทักษิณก็เดินทางไปทัวร์นกขมิ้นทางภาคอีสานภาคใต้และทางภาคเหนือซึ่งว่ากันว่าเป็นการแก้เคล็ดจากคำทำนายของหมอดูอีที หรืออย่างในเดือนมกราคมในปี 2556 โดยทำนายว่าขณะนั้นเป็นจุดต่ำสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะมีการต่อสู้กันเองของคนในประเทศไทยส่งผลให้เกิดความสูญเสียหลังจากนั้นประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในปี 2557 ตลอดทั้งปีจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านปรับปรุงและในปี 2558 อดีตนายกหญิงจะสูญหายไม่เหลือซากซึ่งในช่วงปี 2556 เริ่มมีการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลโดยกปปส.สอดคล้องกับคำทำนายที่ว่าจะก่อเกิดความสูญเสียและต่อสู้กันเองของคนในประเทศต่อมาในปี 2557 คสช.เข้ามาทำการรัฐประหารหยุดยั้งเหตุขัดแย้งก็นำไปสู่การปฏิรูปประเทศ สำหรับหมอดูอีทีและมะตีตี้น้องสาวผู้ที่ทำหน้าที่สื่อสารคำทำนายอย่างแม่นยำมีข้อมูลเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหมอดูอีทีทำรายได้จากการดูดวงได้กว่าเดือนละ 230 ถึง 340 ล้านบาทหรือคิดค่าดูดวงคิดเป็นเงินไทย 30,000 บาทใช้เวลาประมาณ 15 นาทีมีผู้คนแห่แหนมาดูดวงอย่างเนืองแน่นโดยเฉพาะในแถบเอเชียจีนสิงคโปร์และไทยโดยลูกค้าล้วนแล้วแต่เป็นบรรดาไฮโซดารานักธุรกิจนักการเมืองหรืออย่างไฮโซผิงสุภาวดีทับมาลัยก็เป็นนักธุรกิจไทยซึ่งได้มีการจัดกรุ๊ปทัวร์ VIP พาไปดูดวงกับหมอดูอีทีที่เมียนมาอีกด้วย ส่วนคำทำนายสุดท้ายปิดตำนานหมอดูอีทีก็ได้เตือนให้ระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติน้ำท่วมและสงครามใหญ่หลงเหลือไว้เพียงคำทำนายอันลือลั่นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของไทยในวาระที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ และเน้นย้ำว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ